EATER The Journey สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ The Eater Journey กินนั่นนะครับผมอ่ะเหมือนเดิมครับวันนี้นะฮะสองจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตามหาร้านเด็ดฮะกับเมนูชวนชิม แล้วเราเนี่ยจะฟินไปด้วยกันครับ แต่ว่าอย่าลืมครับ เรามีนัดกันนะฮะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นั่นเองนะฮะแน่นอนครับอยู่กับสองครับพิธีกรคนโก้นะครับผมหนุ่มหน้ามนคนราชบุรีเหมือนเดิม และตอนนี้นะครับสองอยู่ที่ตลาดพลูนะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ข้างๆท่าเรือตลาดพลูเลยฮะคุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปเปิดมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีความพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปด้านในแน่นอนนี่คือเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีนะฮะเดี๋ยวเข้าไปหาเจ้าของร้านกันเลยฮะ พี่ต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่ต้อยครับที่ให้รายการ The Eater Journey กินนั่นมาที่ร้าน
ค่ะ
เดี๋ยวสองขออนุญาตนั่งคุยกับพี่ต้อยหน่อย
เชิญเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวให้พี่ต้อยนะครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีให้สอนให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะทำไมถึงชื่อหมี่กรอบจีนหลีสมัยเราห้าด้วยแต่ก่อนร้านนะอยู่ริมน้ำคลองบางหลวงเนี่ยนะคะคลองบางหลวงปัจจุบันชื่อคลองบางกอกใหญ่ละ
อืม ฮะฮะ ครับ
ตรงนี้จะเป็นย่านชุมชนของ
ครับ
เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
อือฮึ
จะมาขายของจะมาขึ้นของอะไรตรงนี้หมด
ฮะ
อากงและเหล่ากงคือเหล่ากงก็คือคุณทวด
ครับ อืม
กับอากงผัดหมี่กรอบกันอยู่ตรงท่าน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
วันหนึ่งพระเจ้าหลวงเสด็จมาที่คลองนี้
อืมครับ
คลองบางหลวงเพื่อจะมาเยี่ยมขุนนางโดยเฉพาะไปเสร็จกลับมาก็ล่องมาแล้วคลองนี้จะมีคลองขุนนางอยู่กันเยอะมากก็ถือเป็นโอกาสว่าเยี่ยมข้าราชการของท่านด้วย
ครับ อืม อา
อันนั้นท่านเสด็จมาพอดีจังหวะที่อาเหล่ากงกับอากงผัดหมี่กรอบกันอยู่
ครับ
คุณสมบัติของหมี่กรอบเนี่ยใกล้สุรกลิ่นจะโชยโชยไปทั่วคุ้มคลองเลย
โอ้แบบนั้นแบบนั้นเหรอพี่ต้อยอ๋อ
หอมปัจจุบันก็ยังกลิ่นนี้นะคะ
ครับครับครับ
อันนี้ท่านได้สั่งว่าโอ้ยกลิ่นอะไรหอมจังเลย
ฮะฮะ
ถามมหาเล็กซึ่งเป็นคนแจวแล้วซึ่งเป็นคนคุ้นเคยของนี้พระเจ้าเหลืองท่านก็รับสั่งกับมหาเล็กซึ่งว่าโอ้เออวันหลังพามาใหม่นะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วท่านก็มาด้วยพระองค์เองแล้วก็เหวยเหวยแล้วทีนี้ทหารก็เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าให้ทหารมาเรียก
ครับ พระองค์ท่านมาด้วยด้วยตัวเองเลยเหรอ
มาด้วยมาด้วยตนเอง
โอ้โฮขนลุกเลยพี่ต้อยดูดิ
<laughs> แล้วก็มาเรียกว่าให้อาแปะมานั่งหน่อย
ครับ
อะไรว่าตกใจนะโอ้ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อาๆๆอา
เขาบอกไม่ต้องห่วงหรอกอาแปะหรือเป็นจีนวาสนาดีนัก
โอ
พระองค์ท่านก็เรียกมานั่งเขานั่งข้างๆแล้วท่านก็รับสั่งว่าหมี่กรอบนี่อร่อยมาก
้ ครับ
ตรัสว่าให้สืบทอดไปถึงลูกหลาน
ครับ
แล้วท่านพระราชทานนามว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์
โอ้โฮ พี่ต้อยแป๊บหนึ่งดูสิดูสิ
<laughs> มีมนต์ขลัง
คุณผู้ชมดูดิ หูยพี่ต้อยตอนที่ได้ยินเรื่องราวเรื่องเนี้ยครั้งครั้งแรกของส่วนตัวพี่ต้อยพี่ต้อยรู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มค่ะ
อืมฮะ
ปลาบปลื้มว่าโอ้จริงๆเราเราเพิ่งบอกเออเธอเองเราบอกใช่
ๆครับ
เราอยู่ที่นี่เองแต่ด้วยสมัยนั้นอะ
ครับผม
อากงจะผัดชามต่อชามนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
จานต่อจาน
ครับ
นุ่งผ้าขาวม้าผืนหนึ่งแล้วก็ผัดเนี่ยคนก็เข้าแถวยาวเลยสิ
อืมจากวันนั้นสู่วันนี้กี่ปีแล้วครับพี่ต้อยครับ
ประมาณร้อยสามสิบปีได้ละมั้ง
ร้อยสามสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่ต้อยนะครับผมทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ต้อย
ค่ะ รุ่นที่สี่ค่ะ
พี่ต้อยคือรุ่นที่สี่
ค่ะ
พี่ต้อยครับนี่แอบถามนะ หมี่กรอบแต่ละวันเนี่ยขายได้จำนวนปริมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าว่าอย่างเยอะตามตามเทศกาลอย่างเงี้ยมันก็จะได้มากสองร้อยสามร้อยกล่อง
ฮะ โอ้
ได้ประมาณนั้น
เชฟเนี่ยนะครับ
มือระวิงเลยค่ะ
เอาเรื่องมือระวิงเลยเนอะแล้วก็หอมฟุ้งอย่างนี้นะฮะ
แม่เคยผัด เป็นจนเป็นลมเลยบอกแม่พักพอแล้วออเดอร์ไม่พอแล้ว
เหรอ อย่างที่พี่ต้อยเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมสองนึกภาพเลยเขาไม่ได้แบบผัดไปเออผัดผัดผัดเพื่อจำนวนขายได้เยอะแต่ว่าเขาใส่ใจคือใส่ใจจริงๆอ่ะนะครับผมเรื่องของรสชาติเรื่องของวัตถุดิบอะไรต่างๆสองสามร้อยกล่องต่อวันช่วง peak ๆช่วงเทศกาลนะพี่ต้อยเนาะลูกค้าที่จะเดินทางมาทานเราสังเกตว่าร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนสังเกตชัดๆอยู่เรามองตรงไหนได้บ้างครับ
อ๋อค่ะถ้าลูกค้าจะบอกว่าอยู่ตรงไหนของตลาดผมท่าน้ำเดินมาสุดเลยคุณจะเห็นท่าน้ำสีส้มๆนี่แหละ
อ่า อืมฮะ
สุดเลยค่ะสุดท่าน้ำแล้ว
เด่นมากเลยนะเด่นมากเลยนะมองตรงนั้นปุ๊บอุ้ยร้านโอ้แล้วโอ้โหแล้วก็ร้านพี่ต้อยนี่ยิ่งว่าแล้วโดดเด่นยิ่งกว่า
ไปไหนไม่ได้แล้ว อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือจุดสังเกต
ค่ะ
มาที่ตลาดพลูแห่งนี้พี่ต้อยครับที่ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
มาตลาดพลู ค่ะร้านจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งออเดอร์ได้เลยนะคะเก้าโมงครึ่ง
อ่า อ่า
จันทร์ถึงศุกร์เราจะมีเบรกช่วงบ่ายสองโมงถึงสี่โมง
ครับ
อันนั้นเปิดเก้าโมงครึ่ง
อืม ครับ
ปิดบ่ายสอง
ครับเบรกบ่ายสองเนาะ
จะค่ะเบรกบ่ายสองจากบ่ายสองอีกทีก็สี่โมงจนถึงสามทุ่ม
โอเค ครับ
เสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์เปิดทั้งวัน
โอเค อ่าคุณผู้ชมสะดวกวันไหนมากันได้เลยนะครับเรื่องของ Delivery ได้ไหมพี่ต้อย
ได้ค่ะ
ทุกช่องทางของ Delivery สามารถสั่งได้เลยนะฮะฝากเบอร์โทรให้กับคุณผู้ชมลูกค้าหน่อยโทรที่เบอร์ไหนได้บ้างครับพี่
ได้ค่ะศูนย์สอง สี่หกหก เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์และอีกเบอร์นะคะศูนย์สอง
อืม
สี่หกหก เก้าศูนย์สามเจ็ดเบอร์ที่สะดวกพกพาได้ตลอด
อืม
ศูนย์แปดเก้า สี่แปดแปด หนึ่งห้าสามแปดค่ะ
อ่าลูกค้าโทรกันมาได้เลยนะครับผมนะสำหรับเบอร์โทรมาเช็คกันก่อนว่าเอ้ยนะครับวันนี้เปิดไหมหรือว่าช่วงอะไรยังไงหรือว่าอยากรู้อะไรหรือว่าสั่งอาหารนี้ได้หมดเลยเนาะพี่ต้อยเนาะเอาล่ะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยมาทางที่ตลาดพลูแห่งนี้หรือว่าที่ร้านนี้นะครับผมนะต้องบอกว่าดีงามมากๆจริงๆนะครับผมนะวันนี้ขอบคุณพี่ต้อยมากที่ให้เกียรติกับรายการ The Eater ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่ต้อยครับและวันนี้รายการ The Eater Journey กินนั่นครับมีผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กมามอบพี่ต้อยด้วยนะครับที่ต้อนรับรายการเราอย่างดีเลยขอบคุณมากครับ
ค่ะดีค่ะ
เดี๋ยวสองขออนุญาตไปทานเมนูต่างๆที่พี่ต้อยเล่านะ
ได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจ ก่อนจะมาเป็นหมี่กรอบระดับตำนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีย่านตลาดพลูกันไปแล้ว ก็มาถึงเวลาที่คุณสองพิธีกรของเราจะได้ไปลองชิมกันแล้วล่ะครับ
เป็นไงคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเฮ้ยเรียบร้อยแล้วอยู่บนโต๊ะนี้มาเริ่มจากพระเอกของเรากันเลยดีกว่านี่นี่คือหมี่กรอบเสวยสวรรค์นะครับนี่คือ original นะคุณผู้ชมเอามาดูกันก่อนนะครับอย่างที่พี่ต้อยเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะมาดูตัวหมี่กรอบกันก่อนอื้อหือเรา แค่ความรู้สึกแรกที่เราตักหมี่กรอบขึ้นมาคุณผู้ชมดูสิ มีกรอบแบบทอดกรอบๆเส้นเล็กๆแบบนี้นะฮะ อ่าไปคุณผู้ชม อือหือหอมมากคุณผู้ชม เหมือนมันกลิ่นมะพร้าวคั่วที่เราใส่ในในเมี่ยงคำอ่ะเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบคลุกเคล้าให้เข้ากันแต่ว่าสองชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนมีกระเทียมดองนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ก็มีพริก โอ้โหนี่ดิซอยมาให้แบบแว่นแบบแว่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจัดไปตามที่พี่ต้อยบอกเลยนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูซิว่ารสชาติมันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่เราแบบได้ชิมแบบหมี่กรอบแบบเปล่าๆเดิมๆเมื่อสักครู่นี้แบบรวมกันนะคุณผู้ชม อือหือใครที่ชอบเรื่องของความเผ็ดเรื่องของความเปรี้ยวมีรสชาติที่มันเด่นชัดเรื่องของพริกกระเทียมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกินหมี่กรอบเปล่าๆแบบรสชาติเดิมๆเนี่ยมันเลี่ยนอยู่ละหรือปรุงเป็นคำๆก็ได้สำหรับใครที่แบบเอ้ยเราไม่ชอบแบบคลุกแบบนี้นะทุกคน มาคุณผู้ชมหมี่น้ำฮะอ่ะในนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นนี่นะฮะก็จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้โห เมื่อสักครู่นี้เราได้สัมผัส texture ของความกรอบเดี๋ยวมาดู texture ของความนุ่มของเส้นหมี่ประเภทนี้กันนะคุณผู้ชมเอาไปเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนฮะคุณผู้ชม โอ้ยหอมอะ โอ้โห หวานนำเบาๆต้องบอกเมนูนี้นะคุณผู้ชมเปรี้ยวนิดเดียวอันนี้เขาใช้มะนาวสดๆนะคุณผู้ชมนะเอาไปลองเส้นกันหน่อยข้างในก็จะมีถั่วงอกแบบนี้นะคุณผู้ชมครับอารมณ์แบบเออถั่วงอกแบบว่าต้นแบบอ้วนๆ ความละเอียดมาเลยเดี๋ยวสองขออนุญาตกินกุ้งไปด้วยแบบนี้ เป็นเมนูแบบเติมความสดชื่นแล้วสองว่าตอนเช้าๆเนี่ยนะกินง่ายนะ อร่อยมากคุณผู้ชม เมนูต่อไปคุณผู้ชมยำอีสานเขียวนะใบคะน้าสดๆพร้อมกับแบบพริกกระเทียมนี่นะครับก้านสดๆใบสดๆนะฮะ สมุนไพรไทย หอม อารมณ์อาหารอีสานแต่ไม่ใช่แต่ว่าได้แบบเรื่องของผักผักที่แบบผักคะน้าที่สดสดคุณภาพที่เขาคัดมาวัตถุดิบอะแล้วคอหมูย่างนุ่มมาก มาคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูครับปลาช่อนใบชะพูมาดูเครื่องสมุนไพรข้างบนนี้ของเขาก่อนนะฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีครับนี่มะนาวซอยมีครับใบชะพูครับตะไคร้นะฮะ อ่ะมาดูเนื้อปลากันครับเออดูดีคุณผู้ชมอือ พอมีมะม่วงหิมพานต์เข้ามานะมันเลยพี่ มันมันความมันกับเนื้อปลาเครื่องสมุนไพรมะนาวปิดท้ายได้ไอเฮีย โอ้จะเสิร์ฟให้ลื้อเองกระเพาะปลาน้ำแดงในนี้นะครับก็จะมีไก่มีปูนะนี่โอ้โหเปิดขึ้นมาเจอปูเลยอ่ะดูดิคุณผู้ชมเออหือ เฮ้ยเหมือนผมได้กลิ่นซีอิ๊วขึ้นมาก่อนเลยป่ะเหมือนแบบความเป็นซอสของเขาอะพี่ ไปฮะ โห ความดีงามอย่างแรกคือเรื่องของน้ำซุปของเขาอะคือมันก็เหนียวกำลังดีคือโดดเด่นขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือรสชาติของของวัตถุดิบที่ใส่เข้าไปเรื่องของปูนะเรื่องของเนื้อไก่ ชิมของคาวนะฮะเจ้าดังร้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากจะมามาได้เลยนะครับอยากโทรสั่งโทรสั่งได้เช่นเดียวกันนะพี่ต้อยให้คอนแทคทุกอย่างติดต่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแต่หนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ของคาวเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วยของหวานเดี๋ยวสองเราจะพาไปทานของหวานนะครับผมที่ตลาดพลูแห่งนี้นะฮะอยู่ตรงนี้เองไปไปกันเลยฮะ
ชิมของคาวจากร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีเรียบร้อย ก็ต้องต่อด้วยขนมเบื้องโบราณเจ้าดัง อีกหนึ่งตำนานกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีของตลาดพลูจะเด็ดแค่ไหน ช่วงหน้าครับ